นินทาประเทศไทย เล่าไปแล้วเราลองมาดูแบบว่าห้าอันดับเบญจภาคีที่ถ้าเกิดคุณมีที่บ้านนี่
<laughs> เบญจภาคี
อ่าพลาวอัลบั้มพลาว
พราว
ผมมองว่านั่นสี่อันนี้แหละประมาณพวกนี้แหละครับ
ครับ
คร่าวๆก่อนสี่ตัวที่เราเตรียมมานี่เทปเก่านะหมดเทปเก่า
อ่า พลาวนะครับ Silly Fools ชุดแรกแล้วก็ Silly Fools หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว แล้วก็โยคีเพย์บอยชุดแรก
จุดแรก
สี่ตลับเนี่ยคือเรียกว่าเบญจภาคีเลย
จากภาคี
อืม
อ่าหาสักอันให้ครบห้าได้ไหมฮะ
อ่าโอเคโอเคครับนะ
ครับ
เอาเป็นว่าผมนำเสนออันนี้อันหนึ่งก็คือเป็น อี พี ของ อี พี ของ Modern Dog นะครับ
รูปไม่หล่อใช่ไหมฮะ
รูปไม่หล่อ
อ๋อ
ซึ่ง อี พีก็เป็นตัวหายากของ Modern Dog ในทุกอัลบั้มอยู่แล้วนะครับเพราะคนไม่ค่อยได้ซื้อ
ครับ
อี พี กัน
ซึ่ง
นะครับ
คือมอนด็อกจะต่างจากเพื่อนก็คือว่าจะออกคอนเซ็ปต์เป็น อี พี เหมือนเมืองนอก
ใช่ครับ
อืมใช่ฮะ
ในขณะที่ในยุคนั้นคำว่าซิงเกิลยังไม่ได้รับความนิยมในบ้านเราเลย
มันมันออกมาเราก็ไม่ซื้อเมื่อก่อนเราว่ามันไม่คุ้ม
ใช่ครับ
ครับ
ตอนเราเด็กๆอ่ะ
อื ม
กระเป๋าตังเราก็ในกระเป๋า
แมนจนนะสิครับพี่ซื้อตลอดครับ แมนจนมันเลยไม่รู้สึกคุ้ม
ไม่ต้องเสียใจเยอะ
พี่รวยพี่เลยไม่ได้คิดตรงนั้นเลยครับ
ตอนยังเด็กครับยังเด็กนะยัง
ไม่เป็นไรพี่
มัธยมอยู่
อาติ๊กจะตกใจพี่กับแมนกวนตีนกันประจำนี่แหละฮะ
ไม่แต่นะแต่ไอ อี พี เนี่ย ตอนที่เราเป็นเบื้องหลังเนี่ยเราได้โคตรเยอะเลย
ฮะ
เพราะเขาจะมาแจกเราก่อน
อ๋
อ่า
ใช่ไหมแล้ว
ครับ
อ
เราก็นั่นแหละเราก็เอาไป
เราก็ไม่เห็นค่า
เราก็ไม่เห็นค่า
เราก็ไปมัดแหนม
ซึ่งซึ่งจะบอกว่าไอ้ตลาดซื้อขายถ้ามีปั๊มคำว่า sample แจกโปรโมชั่นนี่ราคาเด้งอีกเลยนะ
เออ
อ๋อเหรอ
อืม
เออมันเป็น
มีคนนี้บอกว่ามากรีดพี่ติ๊กค่ะมากรีดพี่ติ๊กค่ะแล้วเทปเพกาเนี่ยแพงไหมครับ มาปั่น
เพกาวนี่จริงๆก็คือออก
ยุคทุกเทปป่ะ
ทุบเทปครับแต่ด้วยด้วยตัวของวงนะครับ
ฮะฮะ
<laughs> เท่าไหร่วะ
คือแต่ก่อนตอนแรกตอนที่มาทำร้านเทปกันเนี่ยและติ๊กก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่มีเทปตัวเองว่ะ
ฮะ
และผมก็ต้องมาตามหาให้มัน
ฮะ
ได้
และตา
ก็ผมอยาก
ไหมคะ
มหาให้มันในในยุคสองปีก่อนคือห้าร้อยผมต้องมาจ่ายตังค์ให้มันห้าร้อยเพื่อจะเอาเทปให้มันไป
ได้
ฮะ
แล้วก็บอกว่าเทปมึงแพงมากติ๊กตอนนั้นคือห้าร้อยณตอนนี้ก็คือผมก็คิดว่า
แต่ตอนนั้นเขายังไม่เล่นกันมั้งครับตอนตอนที่
เป็นเรื่องน่าเศร้าคุณเป็นศิลปินตามหาเทปตัวเองไงล่ะฮะ
เฮ้ยอยากรู้ว่าแบบอย่างแบบทาทาอย่างเงี้ย
ออกออกมาอัลบั้มเดียวเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อัลบั้มแรก
อัลบั้มแรกตอนนั้นแล้วเป็นเป็นเป็นยุคปลายของเทปพอดี
อัลบั้มอื่นๆไม่มีละ
อ๋อซึ่งตอนนี้พี่ติ๊กเพกาวชุดแรกนั้นสนนราคาเท่าไหร่ยังไงฮะ
ใช่ครับพี่
ตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณ
เท่าไหร่ฮะ
เจ็ดแปดร้อย นะครับตอนนี้
อ่า
สองสามร้อย
นะครับ
อ๋อ
ผมเคยเจอพี่มิกกี้ในห้าง พิกกี้อ่ะพี่มิกกี้อย่ามองฉันเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ผมบอกโหพี่เทปพี่อ่ะผมไปเดินสะพานพุทธ โหขายกันแบบว่าเห็นว่าหลักพันเลยพี่มิกกี้จับแขนเลยมันขายที่ไหนมึงบอกกู บอกทำไมพี่บ้านกูมีเป็นลังเลย เอาไป
จะไปปล่อยอ่ะ
ไม่ได้แกะพลาสติกด้วย พี่มิกกี้บอกบ้านกูมีเป็นลังไม่ได้แกะพลาสติกด้วยผมก็เออว่ะพี่ผมก็จับมาช่วยๆว่ะ แหม
Flex ร้อยสองจุดห้า Free Your Life.